อู้ เดินลงตมแล้วพี่น้อง ดีก็ เติมน้ำมันแมคโครครับเสียพี นะครับผม จอดแล้ว <laughs> จอด ต้องเติมไว้พรุ่งนี้วิ่งไหนนี่เสีย เก็บทางขึ้นใช่ไหม แล้วของเสียโดมอ่ะ
อยู่นั่นคันหนึ่ง
นะเพราะว่าเห็นเด็กมันถามอยู่
นั่นมันหนึ่ง
อ๋อ
รายวันมันหนึ่ง
อ๋อ โอเคโอเค เอา เดี๋ยวเราจะ ไป หาทีมงาน หนุ่มเมืองเหนือหน่อย โอ้ย โอ้ยไปยังไงล่ะบ้านี่ ไปไงนี่ โอ้ เอามาเยี่ยมเยียนกันหน่อยหลังจาก โดนฟ้าฝนถล่ม โอ้ย โอ้ นี่ หลังจากโดนฟ้าฝนถล่ม แวะมาเยี่ยมเยียนหน่อย
มาสักโบกสักโบก
แปลว่าอะไร
สักโบก
อ๋อสักโบก
มาสักโบก
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
สเปคสเปค
โอ้นั่นกับแก้มบ่
แก้มด่วนแก้มด่วน
โอ้ยเล่นอาหารญี่ปุ่นเลย กินอาหารญี่ปุ่นไม่ได้ไม่เคยได้เลย มีแต่ให้อย่างเดียว
แก้มด่วน
แก้มด่วนใช่ไหม นี่ครับ
น้องเขากำลังไปซื้อเนื้อ
บ่ อ๋อโหมดกับ
ลอง
ไอ้130
โหมดกับมิก
โหมดกับมิก
นี่ตูน
ตูนโอ้นี่อ๋อพี่ชื่อทำ ตูนเป็นเพื่อนในเฟซแล้ว แต่ยังไม่เห็นใครที่ใส่ชุดทหารอะใคร ที่ฮะ
มูสีไหมนามสกุล
ไม่รู้ว่า
ใส่ชุดทหารมิก
มิกเหรอ โอ้ไม่ เห็นเขาเด้งเขาขอเป็นเพื่อนไงแล้วใครวะ ก็เลยงงๆอยู่
ผม
ขึ้นภาคเหนือรู้จักหมดแหละ
ผมนั่งรออยู่
นี่ไม่กินกับแก้มต้องกินกับแก้มด้วย กินแก้มด้วย
ไม่ขึ้น
ต้องใส่นี่กึ๊บปุ๊บตักกับแก้มด้วยมันจะอร่อยกินเลยใครก็ได้
ก็อาจจะแคบ
ปลาร้าต้นหอม
วันนี้เกือบล่อแล้วกับมิกอะ ดีกันขากระจกมันพับเข้าไปเพราะว่าพี่คันเขียวอะแกถอยใช่ไหม จังหวะมันใกล้ไง แล้วผมก็มองข้างหลังแล้วผมว่ามันห่างเยอะผมก็เลยถอย ทีนี้เราก็ไม่ได้เหยียบเบรกไว้รถมันก็ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย ได้ยินแต่เสียงแต่ปี้ขึ้น เรียบร้อย หันอ้าวเห็นแต่ปรับกระจกอยู่โอ้โดนกระจกแล้ว น้องมัน
กินกับแก้มต้องกินกับแก้มด้วย
น้องมันน่าเสียเลยอ่ะ
มันสะดุ้งไงถอยไม่ทันแล้ว
โอ้
ตกใจเนาะ
รถเยอะ
มันก็ไม่มีทางไปแล้ว
รถเยอะ
ผมอยู่ตรงกลางใช่ไหมสองคันอยู่ตรงกลางไง
รถมันติดกันเลยเนาะ
โอ้จังหวะไม่แล้วจังหวะ
ลูกพี่แกบอกว่าไม่รู้จะลงไปทำอะไรจอดติดกันจน
อืม
โอ้
ไม่วันนี้แมคโครตัวเราตัวของเราก็ มันไงบอกไม่ถูก
มันอยู่หน้าไงมันอยู่หน้า
มันไม่ได้ระบายรถ
มันอยู่หน้า
มันไม่ได้ระบายรถ
เรา
แล้วรถเลยไป
ไม่ได้โทษ
นั่นแหละ
จอดกัน
เพราะว่าอยู่บนกว้างๆ
เออ
แต่ถ้าระบายออกเหมือนทุกวันไม่มีปัญหาหรอกแค่นี้ ครับผม
วันนี้เปิดหัวคันแรกเลยวะ โดนลาก
โอ้ ไม่ไอตอนแรกอ่ะพี่แกจะดันให้ไง
เออ
แล้วทีนี้มันลงล้อหน้าข้างหนึ่งแล้วทีนี้เราจะขยับปุ๊บ
อืม โอ้ดินอย่างนั้นมีแต่เป๋อย่างเดียว
แล้วทีนี้ผม หมุนล้อหน้าให้มันคืนกลับเลยดันไปมันก็ดันดินไปอย่างเดียวเลย
เออแต่พูดถึงอ่ะถ้าเกิดมันไม่มีดินตรงขอบไหลทางอ่ะนะ
มันไม่ มันเฉลบแค่นิดเดียวเอง
ดินแข็งๆอย่างนั้นเดินหน้าส่งไปได้เลยนะ
ผมเดินไปอย่างเงี้ยมันเฉลบลงเลยปุ๊บ อยู่เลยทีนี้
อืม
<laughs> แล้วพี่แกไปดันให้ไงดันตูดเลย
จังหวะดีมีโซ่
ดันตูด ดันตูดไปข้างหน้าอีก
โอ้วันนี้โซ่ผมได้ใช้งานเยอะมากเลย นู่นอยู่บ่อไออยู่หน้างานก็ได้ใช้อ่ะ
หน้างาน
โอ้โห
พรุ่งนี้สุดยอดนะพรุ่งนี้นะ
อืม ทีมงานเสียเอก
ถ้าพอได้
เขาพากันขึ้นไปข้างบนลุ่มๆไม่ไปวิ่งมามิดล้อเลย
ผมอะไปติดอยู่ข้างบนเนี่ย 2-3 รอบเนี่ยโอ้
นะ
โคตรเหนื่อย
ติดลอก นั่งเลย
นั่งเบาเลยอะ
ถ้ามันจะติดปุ๊บดับเลยดับทิ้งเลย
นั่นแหละผมจะ
อืม
ไม่ต้องไปบังคับแล้ว
ดันติด
นั่นแหละวันนั้นยืมไป
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถังหนึ่ง นี่เอามาคืนอ่ะ
เดี๋ยวเราสั่งมาลงเลย
อืม
ต้องเอาถังมาไว้นี้เดี๋ยวมันจะหายไปนู่น
มันจะใช้ทุกวันน่ะ ไม่รู้เป็นพ่อเมื่อกี้
พี่รถคันนี้รถใครเนี่ย
ต้องให้มัน ให้มันอยู่สาม
กระบะเนี่ย
มาคุยกันนี่
ถัง
ฮะ
รถพี่ป่ะ
ไททัน
อ๋อพ่อเลยครับรู้จักแล้วนี่รู้จักแล้ว
เดี๋ยวผมเอารถหกล้อมาทางนี้หน่อย
อ๋อครับ
เดี๋ยว
อืม
คุยแล้วคุยเช้าแล้ว
วานขยับนิดนึง
ครับ
คุยหลายเรื่องเลย
อืม
เดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
เออ
อุ้ยอย่าเพิ่งกลับสิ
แกว่าจะอยู่ได้ไหมงั้นนี่
อืม อย่าเพิ่งกลับดิยังไม่หมดแกลลอนเลยอย่าเพิ่งกลับ
โอ้ยทุกยากกว่านี้อีก
ได้อยู่
<laughs> ยังไม่หมดแกลลอน
สงสัยจะคลานเนี่ย
ยังไม่หมด
หม
หมดไป1 กิโลแล้ว
ดไปกี่ลิตรแล้ว
หมดไป40แล้ว
ต้องถามว่าต้องถามว่าอย่าถามว่าหมดกี่แกลลอนต้องถามว่าหมดไปกี่ลิตร
เดี๋ยววันนี้ต้องเปิดแกะกล่องใหม่แล้ว
โอ้
รีเจซี่ใหม่เปิดจะเปิดแล้ว
ต้องแกะสแตมป์ด้วย
อย่างนี้ก็ไม่ไหว
แกะแล้วของ
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน ได้แล้ว
ไม่ไหวจะไปซื้อเบียร์ไม่ไหว
นออย่างนี้มันถึงกว่า
เดี๋ยวเข้าเบียร์หมด
อย่างนี้มันถึงกว่า แต่ดีนะกินแล้วตอนเช้ามาไม่ได้ยินเสียงโอกอากโอกอากเลย
ได้
โอ้ตอนเช้าตื่นตี 4ครับตื่นตี 3ตี 4ตื่นแล้ว
ใช่
หุงข้าวทำกับข้าวเลยโอ้
เนี่ยผมตื่นขึ้นมาผมต้องเข้ามา ไอตอบคอมเมนต์คลิปใช่ไหมผมเห็นเขาพากันตื่นแล้วอ่ะ
ก็บอกน้องเขา ตื่นเช้าเดือดเพราะพวกเขานอนอยู่นี่ ตี 4 กว่าตื่นมายัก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 อะไรไม่รู้มัน
มีอยู่วันหนึ่งที่ผมปลุกกัน ทุกแคมป์เลยมั้งที่พาลงตั้งแต่ตี 5แล้วผมขึ้นบ่อผมลองขึ้นเกียร์สองลั่นๆขึ้นมาดูว่าจะมีใครตื่นไหมโอ้กลับมาตื่นหมดเลย
ตื่นเช้าแล้วก็พูดกันดังเนี่ยดังก็
กลับมาตื่นหมดเลยอ่ะ
ทีมเราไม่ตื่นกันเนี่ย
ลองปลุกดูว่าจะมีใครตื่นไหมนะ
แต่เรื่องนี้เริ่มอยู่ตัวละอยู่ตัวละ
แต่พูดถึงนะถ้าเทวิ่งกันอย่างนั้นเทอย่างนั้นนี่เท่าแก่ชอบ เต็มเร็วแล้วก็มันได้งาน อันนี้ส่งเที่ยว
เป็นเหนือนะ
ได้กี่คันวันนี้ ได้กี่เที่ยว 5 คัน
128 เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 24
โอ้
24 26
อย่างนี้เท่าแก่ชื่นใจ
โอ้ถ้ามีดินวันนี้30กว่าเลย
<laughs>
ใช่ได้อยู่แต่มันในนี้แล้วไง
พอดีว่า นั่นแหละ
ใช่ดินเรา
มันเก็บแล้วไง
มันต้องเดินหาตักไงมันก็เลย
โอ้ไม่เป็นไรเรามา
โอ้ขนาดผมยังคิดว่าไปถึง20เที่ยวเลยไปนับตัวโอ้ได้24เว้ย
เท่ากัน
ทั้งที่ไปจอดเห็นไหมทั้งถ่ายคลิปทั้งไปดึงเขาโอ้ยสารพัด
แต่ถ้าว่า
โอ้ยขอบคุณครับพี่นี่
จอดตรงนี้
ต้องเปลี่ยนถังไหมเนี่ย
จอดตรงนี้
ไม่ต้องเปลี่ยนรอพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
ของเขา3 ถัง
นี่ก็อยู่ตรงนี้เอง
ของเขา3 ถัง
จอดตรงนี้ก็เป็นชั่วโมงแล้ว
หรือหายถัง
อ่า
ถ้าไม่มีคนขับรถไถบอกเลยทำจะไปขับ
<laughs> ให้ถัง
จริงนะ
<laughs>
รถดำขาด
เออไม่จริง
เสียพี่บอกไม่ได้
เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้ดู เดี๋ยวโชว์ฝีมือให้ดู
เดี๋ยวมันจะ
เนี่ยหาคนขับอยู่เอาคันใหม่มาแล้วเนี่ย
จะเอาไหมเดี๋ยวจากบ้านมาเดี๋ยวมาจากบ้านเลย
ตัวเองจะเอาลูกน้องไหม
ถ้าไม่มีบอกเลย
เดี๋ยวผมมาให้
เสียพี่บอกเดี๋ยวเที่ยวมันจะหาย <laughs> นี่ครับผมสนุกสนานกันครับยามเย็นครับพี่น้อง
อยากขับรถไถทำทางนี่ให้วิ่งเกียร์สี่ไปเลย
นี่ฮะ
ตัวเองจะเอาไหมตัวเอง
ต่อตูนต้วมเตี้ยม
เดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวผมทำมันดูก่อนว่ามันจะมามันขับรถไถเหมือนกันขับดันดินเลยชัวร์
มีไหม มีให้มาพรุ่งนี้เลย
ฮะ
เดี๋ยวทำ
ที่บ่อนะบ่อยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ตักน้ำเกือบ
เอา57กันหน่อย
จะหล่นจากรถเมื่อตอนกลางวัน
เอามา
แล้วนิ้วไปคว้า อู้อันนี้เจอพลังเสือ ฝั่งนู้นในน้ำทิพย์
อ๋อถ้าทำนา
น้ำดื่มออร่า
นุ่มอยู่แล้ว
เผื่อทำนาไง
แต่ถ้าดันดินนี่
นี่ครับ
แต่57มันก็ได้อยู่นะ
เอาตัวไหนมาเสีย
เอา57กับ
57อ๋อ เท่านั้นก็แรงแล้วรถทุกวันนี้มันทำมาแรง
นี่พรุ่งนี้เอาคนนี้มา5,000มาทำทางนี่ เมื่อเช้าผมบอก
นั่นแหละ
คนแจกตั๋วคนแก่ๆพี่ ขอนะไปทำทางต่อเสียพี่เลย
<laughs>
เอาขวานมาด้วย
อุ้ยฟืนนี่ก็เอามาจากพะเยาด้วยตาย
เอาไปเป็นที่
บุรีรัมย์ก็เยอะอันนี้
ฐานก็มีฐานก็มี
เรา เสียเอาไปบ้านสักอันหนึ่งบอกอู้นี่ได้มาจากพะเยา ตรงนี้
เอาขวานมาผ่า
แต่พูดถึงมันค่อยไม่ได้หาเนาะ ตัดมาเลยเงี้ยดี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  โอ้ภาคเหนือเนาะไม้นี่เยอะแยะอยู่แล้ว
โอเคเพิ่งจะออกรถ
นี่ครับ
บอกว่า
อันนี้ก็มาเช็คเที่ยวครับ เช็คเที่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับก่อนพี่น้อง กลับแคมป์ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับอุ้ยไตร่วง
พี่น้องมีรถรุ่นไปที่ก้อนปีใหม่
บรรยากาศยามค่ำคืนครับหลังจากเลิกงานกันแล้วก็ สังสรรค์สนุกสนานเฮฮากันไปแล้ว